โอเคผมก็กราบสวัสดีนะผมวัยรุ่นทุกคนกันด้วยนะผมก็สำหรับวันนี้นะที่อยู่ในเว็บ DID Store Shop นะทุกคนสำหรับน้องคนไหนนะที่อยากได้ไอนะผมในงบหลักสิบนะวันนี้ที่พาทุกคนมาอยู่กับเว็บนี้เลยนะครับทุกคนผมก่อนอื่นนะผมเดี๋ยวเราต้องไปสมัครกันก่อนนะผมแล้วก็วันนี้พี่พาคนมาแจกกันด้วยนะครับทุกคนก็ถ้าบนนะผมจะเป็น user นะผมอะไรที่สองจะเป็นรหัสผ่านนะครับผมหมายที่สามก็จะเป็นยืนยันรหัสผ่านนะทุกคน นี่ฮะ ก็เข้ามาเพิ่มผมก็นี่เลยครับทุกคนนี่สมัครเสร็จร้อยนมประมาณนี้นะทุกคนก็สำหรับใครที่อยากได้โค้ดนะเดี๋ยวใส่โค้ดพร้อมๆกันนะทุกคนก็เข้ามาในหน้าเว็บนะก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษบอกอยู่นะต้นนี้นะครับผมก็คือเติมเงินนะผมครบ299 บาทจะได้เครดิตคูณ2นะครับผมประมาณแบบเติม300ก็ได้600อะไรเงี้ย นะครับทุกคน ตัวเอง โอเคผมก็นี่ครับผมก็ เติมเงินครบนะผม5สมมติ209ใช่ไหมก็จะได้300ก็ได้600ทุกคนเติม500ก็ได้1,100นะผมประมาณนี้นะครับผม โอเค ก็ นี่ครับทุกคนนะผมก็ เข้ามาในหน้าเว็บก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับใครที่แบบว่ามองหาแบบอันไหนอยากได้อันไหนก็จับอันนั้นเลยนะทุกคนก็จะมีที่ สายนักแข่งสายไฮไลท์นะครับผมเป็นสายไหนก็จัดสายนั้นนะครับทุกคนแล้วก็ มาครับผมสำหรับวิธีการเติมโค้ดเนี่ยเว็บนี้นะผมก็จะเป็นเติมแบบนี้นะทุกคนไปที่เติมโค้ดนะครับผมด้านบนเนาะแล้วก็ใส่นี่ไปได้เลยครับทุกคน ARDID นะครับผม DID -A432 นะทุกคน ก็ จัดเลยครับทุกคนโอเคครับผมพี่ได้80แล้วผมพี่ได้โค้ด80ทุกคนเฮ้ยโคตรตึงอ่ะทุกคนใครได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับทุกคน นะครับผมแล้วก็นี่ครับผมไปดูนะครับสำหรับวิธีการเติมเงินเว็บนี้ครับผมก็ใครที่เติมไม่เป็นก็ สามารถนะผม ก็สามารถนะผมสามารถที่จะไปดูใน YouTube ได้นะผมสำหรับวิธีการเติม เครดิตนะครับทุกคนก็สำหรับการสร้างสว่างเปานะผมก็ ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอเคครับผมก็แต่ว่าตอนนี้พี่แบบมีอยู่เท่าไหร่วะ80หรอ80โค้ด80อะทุกคนใครได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันด้วยนะทุกคนแล้วก็ เดี๋ยวพี่จะมาเป็น ID สายนักแข่งดีกว่าทุกคนก็เดี๋ยวจัดเลยครับทุกคนฮะ โอเคครับผมนี่ครับผมพี่ก็ได้มาแล้วสำหรับ ID สายนักแข่งนะทุกคนก็ใครที่แบบชอบสายนักแข่งก็นี่ครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอเคก็เดี๋ยวเราในแค่ผม ไปดูในเกมกันเลยดีกว่าผมว่าจะมี อะไรบ้างนะครับทุกคนไปดูกันครับทุกคน โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะผมก็อยู่ใน ID เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนก็ นี่ครับผมก็จะมีนะผมเสื้อเป็นหัวแกนิกนะทุกคนแล้วก็หัวแกนิกย้อมสีนะทุกคน มีรอยปากลาวาครับผมมีตาเป็นตาแมงป่องนะครับแล้วก็เสื้อนะเป็นจะเป็นเสื้อไอ้นักโทษนะทุกคน แล้วก็กางเกงจะเป็นเกงเชฟนะทุกคนแล้วก็มีหมัดนะผมหมัดมังกรด้วยนะครับ แล้วก็จะมีปืนอัพเลเวล7หนึ่งกระบอกนะเป็นกอซ่า ไม่กอซ่าดิ เป็นฟาร์มาสนะทุกคนแล้วนี่เป็นท่าไก่นะทุกคน นี่ฮะท่ากินไก่ครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากได้ดีแบบนี้นะผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะทุกคนก็ลองมาสุ่มกันดูนะครับทุกคนโอเค